สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลอนแล้วหลอนแล้ว
วันนี้เป็นไงหลอดไหมหลอดตั้งแต่แรกละ
หลอนแล้วเออ
บีดตัวเองออกตอนนี้ทันไหม
วันนี้ปาก
<laughs> ไม่ทันละหมวย
ไม่ทันแล้วจ้าเพราะว่าวันนี้PakheChannel นะครับเรามี Special Edition อีกแล้วทุกคน
ครับ
เรามี Special Edition
พี่ปอนอย่ามาเล่นอย่างนี้นะ
พี่ปอน พี่ปอนพี่ปอนเราสองคนอาจจะนอนหลับแต่ว่าข้างช่องบนผมเนี่ยจะนอนไม่หลับนะ
เพราะว่าวันนี้เรามี Official Trailer ของ ผมกับผีในห้อง เอามา react กันจ้าแล้วขอบอกว่าทุกคนพี่ป๊อปเป็นคนกลัวผี
เออ
ถึงขนาดเรียกได้ว่าเป็นคนกลัวผีแบบขี้ขึ้นหัว
มาก อืม
อันนี้ขี้ขึ้นหัวจริงๆนะครับเพราะขี้ขลาดอย่างขี้ขลาดจริงโอ้ยเรื่องผีนี่คือแบบว่ามันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบคนที่มีประสบการณ์ตรงมาแล้วบางอย่างบางคนเนาะมันแบบจะๆอะไรอย่างนี้มันก็เลยแบบเอ๊ะอะไรยังไงหรือเปล่าหรือบางคนยังไม่เคยโดนจะๆเลยแต่ก็ไม่รู้แหละฉันก็ไม่อยากเจออยู่ดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะชวนทุกคนมาเจอกันแบบจะๆแต่ก่อนจะไปเจอผีเจอของดีกันก่อนจ้า
อืม
เพราะเราต้องเริ่มจากการที่ขอบคุณทุกคนนะครับในการสนับสนุนพวกเราในการทำคลิปไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์รู้ก่อนรวมถึงกระดิ่งกิ้งกังกิ้งกางยังไงก็แล้วแต่ต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนพวกเรานะครับนั่นก็คือการซื้อของ
ตุ้ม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 
Shopee ผ่านลิงก์ของพวกเราในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter IG Facebook แล้วก็ YouTube Channel นะครับอันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรานะครับแล้วก็นอกเหนือจาก การสนับสนุนจากทุกคนแล้วนะครับเราก็มีเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนพวกเราเหมือนกันนั่นก็คือสราน สี่คนนะอันแรกสรานเลยจ้ะ SRANN นะครับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่สามารถ customize สินค้าทุกอย่างได้ตามความต้องการของทุกคนนะครับลองเข้าไปดูนะครับว่าอะไรแบบไหนยังไงมันจะสามารถทำอะไรได้อย่างนั้นขนาดนั้นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูจากในทุกช่องทางนะ
ครับ
SRANN นะครับติดต่อแม่ค้าได้เลย นะครับแล้วก็เพื่อนคนที่2ของเรานะครับนั่นก็คือ Happy Health Hub ครับอันนี้ก็เป็นเพจที่ดูแลเรื่องสุขภาพครับเพราะว่าสรรหาวิตามินดีๆมาจากอเมริกาให้กับทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ highlight product ของเขาก็คือยาแก้ปวดหัวไมเกรนนะครับแล้วก็โปรไบโอติกจ้า Search ใน Facebook คือ Happy Health Hub 42 นะครับ Happy Health Hub 42 นะครับ แล้วก็เพื่อนคนที่ 3 ของเรานะครับ นั่นก็คือ Into Acting นะครับ IN แล้วก็เลข 2 นะครับ แล้วก็ ACTING นะครับ Into Acting นะครับ เพจนี้ สถาบันนี้เป็นสถาบันที่เอาศาสตร์และสิ่งของการแสดงนะครับ มาเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างเด็กๆนะครับ แล้วก็โลกภายนอกทัศนคติดีๆนะครับ อยากให้ทุกคนรู้จักอาจารย์ที่มาสอนจังเลยอ่ะน่ารักนิสัยดีแบบว่าโหความคิดความอ่านน่ารักมาก ลองติดต่อเข้าไปดูนะครับ
นึกว่าน่ากลัวไม่ใช่น่ารักใช่ไหม
น่ารักน่ารักน่ารักเอาเรื่อง attitude สิ
อย่านะ
เรื่องอื่นอะไร
นางเล่นเป็นนางเอกเรื่องแสงกระสือนะไปหาดูซิว่าเป็นใคร
เอาสิเอาสิ
เออ
เดี๋ยวก่อนช่วงนี้นางเล่นหลายเรื่องอยู่นะทำเป็นเล่น
การแสดงนะครับผลงานนี้ ผลงานการแสดงครับข้างครับครับข้างพูดเลยว่าแน่นจริงๆ
เออ
แน่นไปด้วยฝีมือแล้วก็ผลงาน ลองติดต่อกันครับว่าเข้าไปเลยนะครับ Into Acting ถ้าสมมติว่าอยากให้น้องๆ หนูๆในปกครองนะครับ จะแบบอยากได้เป็นแบบ เป็นกลุ่มพิเศษ เฉพาะได้ไหมมีภาษาอังกฤษหรือเปล่าสอนแบบ bilingual ได้ไหม พร้อมนะครับ Into Acting นะครับ
ได้
ติดต่อได้เลยนะครับ
เห็นช่วงนี้หาเด็กอายุประมาณช่วง6 ถึง 8
6 ถึง 8เหรอตอนนี้ 6 ถึง 8
มีเด็ก 6 ถึง 8 อยากเรียนอยากจะแบบหาเพื่อนๆรวมกลุ่มกันนิดนึง
หากลุ่มอยู่ อ๋อ โอเคโอเค
เห็นถามอยู่ว่ามีไหมอะไรอย่างงี้อืม
โอเค ลองบอกกันได้นะครับ ไม่ใช่ลูกของทุกคนก็สามารถแนะนำหลานได้นะ เอาดีๆ จริง
<laughs>
อืม
นะจ๊ะให้ไปเจอเรื่องราวดีๆกันบ้างนะจ๊ะ
พอดูแล้วประชากรที่ดูช่องเราดูจะไม่มีลูกใช่ไหม
แรงมาก สถานภาพโสด
แม่
และโสด
แม
และ
ไม่ต้องอะ
่
โสด
ไรมากอีนั่งอยู่เนี่ยมีไหมล่ะ
แม่ แม่เงียบไปเลยแม่
พี่มีลูก11คนแล้วป๊อป
จ้ะ
ฉันมีลูกปลื้ม
อุ๊ย12 แล้วลืม12แล้วลืม โอ้ยปลื้มแฟนพี่
ฉัน อุ้ยแรง
<laughs> ต่อไปจ้า ยังไม่ถึงเพื่อนคนที่ถี่สักทีนึงจาก Into Acting นะครับ เราก็ต้องไปหาของกินกันแล้วครับทุกคนนั่นก็คือมาอิชินะครับร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ในซอยราชครูนะครับ
มาอีก
หรือพหลโยธินซอย 5 นะครับ ตอนนี้มี station ใหม่เป็น station cold cut ใครสายชีส ใครสายไวน์เชิญ วิเศษแน่นอน เพราะว่ามีคนดูแลมาจากฝรั่งเศสโดยตรงจ้า
ฝรั่งเศส
อืม
เอาล่ะ ครบแล้ว พาไปจบครบหมดทุกความแล้ว อุ๊ย ลืม ถ้าสมมติจะสั่งอาหารอย่าลืมนะจ๊ะ ร้านเปิด 11 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับ last order ที่ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ อันนี้หมายถึงที่ร้านนะ แต่ถ้าเป็นออนไลน์ก็จะมี
ครับ
2 ที่นะครับ นั่นก็คือโรบินฮูดกับ LINE MAN นะครับ ลองเข้าไปดูกันเองแล้วกันนะครับ ว่าปิดกี่โมงแบบไหนยังไงนะครับ แล้วก็สั่งได้ไหมส่งได้ถึงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าโทรไปสั่งได้ตลอดก็คือ 021063336 นะครับ เข้าไปรับเองหรือจะให้ Delivery เจ้าอื่นเข้าไปก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยเลยจ้า เอาล่ะอันนี้ครบจริง
ถ้าอยู่ในบริเวณใกล้ร้านเนี่ยพี่ออฟเดินไปส่งเองได้จ้ะ
ใช่ แล้วพี่ออฟจะขอนอนด้วยเพราะพี่ออฟอู้
ถูกต้องอืม
<laughs> อุ้ยแต่แล้วนี่ขนาดไม่มานางก็เมานางนะ เอาดีๆ
โอ
เอาละครับทุกคนถึงเวลาที่เราจะไป
้ ผมกับหมวยในห้อง
เดี๋ยวก่อน ว่าฉันเป็นผีเหรอ
โอ๊ย
เดี๋ยวก็โดนจับหัวหรอก
โอ๊ยแรงมาก
แม่แรง
อะไรพูดคำว่าจับหัวมันเกี่ยวอะไรมันต้องแรงอะไร
เนี่ยเธอเนี่ยเธอลบภาพความอะไรนะศรัทธาของแฟนคลับ ของเมนเธอออกไปแบบสุดๆไม่ทันแล้ว
ใครเป็นเมนพี่ป๊อปนะจ๊ะเปลี่ยนเมนเลยจ้ะ
ฉันบอกแล้วว่าท่าแท้
เขาเรียกว่ารู้จักเวลาอะไรควรอะไรไม่ควร
แล้วมันควรจะพูดตอนไหนแนวดีๆเรื่องเนี้ย
ไปตลาดสี่มุมเมนจัดการเถอะ
พร้อมเถอะมาตีกระทาจากสังพร้อม โอเคครับทุกคนเราจะไป react กับ Official Trailer ผมกับ
Something in my room
นี่ไงแสงฟ้าน้ำเงินมาเลยนั่นน่ะ
ออฟดูซิมันมีไดไอซ์ละพื้นขนาดนั้นแหม ไม่ต้องกลัวหรอกอุ้ยตายแล้ว
มีประตูโดเรมอนด้วย
รอดแล้วเดินเข้าไปในแดนสนธยา
ไม่เช่าอุ้ยตายละป๊อป
คุณ
เขายืน
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม
ช่วย ฟังเสียงแล้วกันนะ
ป๊อปปิดไปก่อนป๊อปปิดไปก่อน
เอาหมอนบังหน้าไว้ไม่เห็น
โอเค อ่ะมาแล้วโอเค
ไม่ต้องกลัว มึงไม่เป็นไรแล้วล่ะ นาฬิกาเรือนนั้นไม่ได้บอกเวลาณปัจจุบัน หากแต่มันบอกเวลาที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ของมึงต่างหาก มึงต้องหาตัวตนของมึงให้พบ แต่ถ้ามึงไม่สามารถ มึงก็จะกลายเป็นเหมือนผู้หญิงคนนั้นมึงตายแล้วไอ้ภพ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านเลขที่ 88 ค่ะ
ที่นี่จะเป็นบ้านของเรานะพัด
เพื่อนตุ๊ก
กี่คนกี่คนแม่งก็ไม่เห็นกู คนก่อนหน้านี้กูให้โยนของใส่เดียวก็วิ่งหนีแล้ว
เชี่ย โหลดีมกูไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วว่ะกูอยากกลับบ้านเก่าอ่ะ
ถ้ากูพิสูจน์เรื่องนี้ได้อะ กูจะได้ออกจากบ้านหลังนี้สักที
กูก็พอมีวิธีให้มึงเห็นนะเว้ย ชิรากามิซัง โออิเดกุดาไซ
กูไม่ได้ตั้งใจให้มึงกลัว กูแค่อยากติดต่อกับมึง กูมีเรื่องอยากให้มึงช่วย
กูช่วยก็ได้ ทำให้น้อยใจไปได้ เงื่อนไขหลังความตายจะทำให้วิญญาณทุกดวงถูกลบความทรงจำไปเหรอ มึงก็เลยจำไม่ได้ว่ามึงเป็นใคร ติดค้างอะไร ต้องทำไงต่อไป ว่าไอ้ป้าเนี่ยนะ น่าช่วยเราได้ป้านนท์เคยได้ยินเรื่องคนตายแถวนี้ไหมล่ะครับ
ถามทำไมล่ะจ๊ะ
ให้ก้าวไกลไปสู่อนาคตในโนวาวี
กูรู้สึกคุ้นๆ เหมือนกูเคยเห็นภาพงานนี้
หรือนี่แหละ ตัวตนมึง
ไม่มีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับกูเลยวะ เราจะทำไงกันดีวะ
กูก็จะช่วยมึงเท่าที่กูทำได้นะ
แล้วกูก็อยากให้มึงได้มาดูนะ กูอยากเจอมึงจริงๆนะภพ
หรือจริงๆแล้ว มึงไม่ได้ติดค้างแค่เรื่องโนวาวะ
เราสบายดีไหม
เราอยากคุยกับเธอเรื่องของเราสองคนนะ
ฆาตกร
มึงแน่ใจจริงๆใช่ไหม ว่ามึงจำอะไรไม่ได้เลย ของมึง
แล้วลุงรู้อะไรอีกบ้างทำไมไม่บอกผมตั้งแต่แรก
มันต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของมัน
แล้วต้องรอเมื่อไหร่ ต้องรอให้ครบ49 วันเลยป่ะ
ดีมจะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะผีเหรอ
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงอ่ะ ดีมเห็นมาทั้งชีวิตแล้วอ่ะ
แต่กูกับมึงอ่ะ ก็เหลือเวลาอีกไม่มากกันนะเว้ย
พัดรู้ใช่ไหม ว่าวันหนึ่งที่เขาไม่อยู่แล้ว พัดยังมีแม่นะ
แม่ตุ๊ก
ที่ไหนก็ได้ไม่สำคัญแค่ตัวฉันได้มีเธอก็พอ อยู่ด้วยกันเธอนะจับมือฉันไว้
มึงไม่ต้องกลัวนะเว้ย กูจะไม่มีทางให้มึงเป็นแบบนั้นแน่นอนอ่ะ กูกลัว
จะไม่ยอมให้เธอต้องจากจะยอมทำทุกๆทาง
ทำไมกูรู้สึกเหมือนมึงกอดกูได้จริงๆเลยวะ
ให้เราได้อยู่ด้วยกัน
July 19อุ้ยช่อง3
ใช่
ผมกับผีในห้อง
ชอบนะชอบเลยเพราะเป็นคนชอบหนังสไตล์นี้ แบบหนังรักที่มีข้อจำกัด เรื่องเวลาหรือเรื่องใดๆก็ตามแต่มันยิ่งทำให้เข้มข้นรักเร็วแล้วก็แบบกลัวสูญเสียอะไรอย่างเงี้ย
ด็อกเตอร์
อืม
ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้แต่พูด
ชอบนะ ฉันงงก่อนชอบนะแต่หมอนปิดทั้ง
อยู่
แต่อย่ามาถามเรื่อง production นะว่าเมื่อกี้เห็นอะไรบ้างไม่ได้ดู
เรื่องชอบนะ
นี่ทั้งแบบผัดพริกแกงแล้วก็ผัดกะปิมาครบเลยหมวย
แรงมากเนาะสุดอ่ะโอ
อืม
ไม่แต่ก็
ผัดพริก
้
ได้ธีมไงได้ไอเดียว่าแบบไปช่วยค้นหาใช่ไหมลงรักกันแล้วก็เหมือนกับมีเรื่องของฆาตกรฆาตกรรมอะไรเข้ามาก็ดูแบบครบรสดีแล้วก็แบบอ่ะ
แกงอ่ะเออ
เมื่อกี้ก็เห็นแวบๆเหมือนจะกลายร่างเป็นผีนะตาน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ๊ะถ้าไม่ทันแล้วคิด เหมือนกับใช่ไหม49วัน อันนี้คือเป็น
อืม
ไม่รู้ concept ของไทยด้วยไหมแต่ของเกาหลีก็เป็นคือถ้าเกิด49วันแล้วไม่คืนร่างก็คือจะตายจริงอะไรอย่างเงี้ย
ของไทยของไทย77 49
ซึ่ง ของไทยใช่ไหมเออ นั่นแหละก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันมีเงื่อนไขตรงนี้เข้ามาน่าสนใจดีแล้วมันก็ยังจะมีเรื่องของการสืบค้นเสาะหา เป็นอารมณ์คดีฆาตกรรมเบาๆมีเรื่องผีเข้ามามีเรื่องความรักเข้ามาแล้วก็แบบ ดูก็ต้องลุ้นน่ะเพราะว่าต้องมีลุ้นเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราเห็นใน trailer ก็คือมีอารมณ์ที่แบบเฮ้ย อาจจะช่วยไว้ไม่ทันหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะช่วยทันไหม แล้วก็ production ดี <laughs>
กล้า
กล้า
ขอไม่พูด
พูดเนาะ
พูด
ถึงเรื่องหน้าผีว่าแต่งดี
เจมส์มาแล้ว
กล้าพูด
ไม่ดีเพราะไม่เห็น <laughs>
ประสา
อะไร
แต่แสงจัดดีในฉากอื่นๆ
น
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยใหญ่กว่ากฐิน
เออ เออสตอ
<laughs>
จะต่อใต้ต้องเรียกชีวิตฉันพี่แหละตอนเนี้ย
เออ
อารมณ์เสียอะไรเอ่ยใหญ่กว่ากฐินแรงมาก
เออ
เออเอออ่ะไหนซิไหนอย่างไรต่อมีอะไรต่ออีกไหมมีสตอมี <laughs> มีเรื่อง production มาคุยไหม ไม่มีแล้วเนาะป๊อปเนาะ
แสงสวยในฉากที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ อืม
อืม
ยอมยอมแล้วหนึ่ง
มุมกล้องดีอะไรเงี้ยตอนที่ไปนั่งร้องไห้อยู่ตรงมุมแล้วเห็นข้างหลังเอ้ยแต่อารมณ์ดีมีแสงลงนิดนึงตรงปลายตรงนั้นอย่างเงี้ย
อืม มีอีกไหมหมดแล้วเนาะ
ในฐานะคนที่มานะใช่ไหมในฐานะคนที่มาป้ายยาจริงไม่ได้ป้ายยาหรอกเพราะพวกเราก็รีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะตอนที่แรกที่ออกมา
นะ
อืม
เป็นแบบว่า teaser อะไรอย่างเงี้ยก็ชอบตีเหมือนที่หมวยพูดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนที่จำได้ว่าตอนนู้นน่ะบอกว่าเรื่องนี้มันมีความลักษณะคล้ายๆกับเขามาชิงเน้งข้างๆหลุมผมมันก็เป็นเรื่องประมาณว่าตัวละครตัวนึงเป็นผีตัวละครตัวนึงเป็นคนแล้วคนนู้นก็อยากจะรู้ว่าในเรื่องนู้นน่ะคือ สิงโตอ่ะอยากจะรู้ว่าตัวเองตายเป็นยังตายไปเพราะอะไรทำอะไรถึงได้ตายไปอะไรเงี้ยก็ไปสืบกันมาสืบกันไปกันมาอะไรเงี้ยเรื่องนั้นก็น้องโอมเป็นพระเอกก็เลยนะคนละค่ายแต่ก็ขอฝากไว้นิดนึงละกันเผื่อใครอยากไปดูงานเก่าๆของคุณนพนาชของเรา Golden Globe Award นะก็ตีมันดูน่าดูอ่ะมันน่าลุ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเรื่องนึงที่หมวยเคยมาป้ายยาเราบายบายแม่บายบายแม่จ๋าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือได้กลับมาแบบว่า
อืม
มีเวลาที่จำกัดแต่กลับมาทำอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งแบบว่าทั้งตัวเองและคนรอบข้างด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะถ้าเราไม่มองเป็นเรื่องที่เป็นผีอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนเราก็มีขอโอกาสแบบเป็น second chance แหละว่าที่ทำให้ชีวิตอะไรมันเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเราอะนะถ้าไม่มองเป็นเรื่องผีผีมันมาได้ inspiration มาจากคนเนาะคือการที่เราไม่สามารถที่จะ move on หรือไปไหนได้เนี่ยมันติดอยู่กับพวกของกิเลสต่างๆนานาความโกรธความแค้นคือจริงๆแล้วเรื่องผีมีแค่นี้แหละความโกรธความแค้นความรักทำให้ผีมันไปไหนไม่ได้เราเองก็เหมือนกันบางทีเราไม่สามารถจะ move on หรือว่าเปลี่ยนข้อแรกอะไร ฝรั่งเศสมันจะมีสำนวนหนึ่งคือไม่สามารถพลิกหน้ากระดาษได้เปิดไปหน้าอื่นได้เนี่ยเพราะว่าเรายังติดอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่มันก็เหมือนกับมีผีที่หลอกหลอนตัวเราเองนี่แหละ น้องนักแสดงเคยดูแวบๆในเรื่องออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มาดูตรงนี้แบบว่าโอ้โห แบบ
You're my oxygen You're my oxygen
น้อง นะมาดูเรื่องนี้ก็คือดูแบบน้องเขามีแบบการพัฒนาการที่ค่อนข้างแบบโหมีการแบบก้าวกระโดดเลยล่ะเนาะต้องแบบต้องชมน้องค่ายคุณตีอะไรอย่างเงี้ยน้องตีที่แบบว่าเก่งจริงๆอะไรไม่แน่ใจว่าน้องตีกำกับหรือเปล่าเพียงแต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เห็นตอนที่มันท้ายๆก็เห็นว่า ก็มีค่าย D House เนาะซึ่งเป็นค่ายของน้องตีแต่ก็ไม่รู้ว่าน้องตีเป็นคนกำกับหรือเปล่าเรื่องนี้แต่เรื่องก็น่าสนใจแหละน่าดูเพราะว่า production สวยจริงๆหมวยนะฉากที่เป็นผีเผลอที่แต่งหน้าดีมากเลยเนาะเมื่อกี้แต่งหน้าดีดีหมวย
ถามว่าฉันเห็นอะไรฉันเห็นแค่นี้
เขาแต่งหน้าดีเขาแต่งหน้าดี
<laughs> โซนนี้ขึ้นไปแค่นี้บนจอ
แต่งหน้าดีดูแบบเป็นผีแบบดูน่ากลัวแต่ก็เป็นแบบไม่อยากแบบออกมานั่งเละๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
อ่า
มันมีความแปลกในซีรีส์วายแล้วกันเนาะมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์วายอีกแนวนึงมีความเป็นแฟนตาซีมีผีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างขึ้นไปเรื่อยเมื่อกี้ตอนที่เราก่อนจะทำอันนี้เราก็พูดว่าเรามีวายการเมืองแล้วคราวนี้ก็จะมาวายผีซึ่งเป็นผีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วถ้าไปเปรียบเทียบกับเชงเม้งอะเชงเม้งเนี่ยเราไม่เคยเห็นพี่สิงห์เราเนี่ยในหน้าตาที่น่ากลัวเขาเป็นผีปกติหน้าตาเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าหายตัวไปไปมาได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีแบบหน้าตาเลยแต่นี่มีแบบว่ามีการผนวกมีแบบเอาผีเข้ามาจริง
อ่า มีผีตัวอื่นด้วยอย่างงี้มีผีร่วมขบวนการสืบสวนอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ย ถูกต้องถูกต้อง เนาะแล้วก็ มีตัวละครที่คิดถึงมีคุณแม่น้องตุ๊กน้องตุ๊กของเราไม่ใช่น้องตุ๊กเราจะเป็นเพื่อนตุ๊กของเราเนี่ยแหละนะเพราะเรียน รุ่นเดียวกับพวกเรามหาลัยเดียวกันนะเพื่อนตุ๊กก็ไม่ได้เจอนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เพื่อนตุ๊กสุดสวย นางงามนางนพมาศของรุ่นเรานะจ๊ะ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าดูอยากดูแต่ไม่รู้ว่าจะมีเวลาดูหรือเปล่าเพราะตอนนี้ก็3เรื่องแล้ว
อืม
คนแก่หมดพลังอ่ะส่งต่อให้พี่ปอนแล้วกันอืม
โอเคอันดับแรกพี่ขอพูดก่อนเพราะอันนี้มันเป็นผีใหม่เป็นผีแนวใหม่เป็นผีแนวที่แบบว่าเหมือนเป็น
อืม
Western Ghost คือแบบว่าเป็นโลกหลังความตายที่ใส่ชุดเหมือนกันนะ pattern เดียวกันปึ้งปึ้งปึ้ง นึกออกปะคือถ้าสมมติ
นึกไม่
อืม
จะเป็นผีไทย
ออกเพราะมองไม่เห็น
อันนี้ก็อันนี้พี่ไม่พูดกับป๊อปพี่พูดกับเจมส์
<laughs> โอ้โถ
แรงมาก
อืม
<laughs> คืออย่างนี้คือผีแบบนี้มันจะเป็นผีแบบเหมือนผีแนวตะวันตกที่แบบว่าใส่ชุดแบบเดียวกันเป็นโลกหลังความตายใส่ชุดขาวชุดเดียวกันใส่ชุดดำชุดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีความเป็นจีนผสมในความแบบว่าใส่ถ้าเป็นจีนมันก็จะใส่แบบ ขาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี้จะเป็นชุดดำ เราก็จะเห็นแบบเนี้ย ในผีของตะวันตกมาหลายเรื่อง
อืม
ซึ่งวิธีการความคิดพี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่ามันเห็นวิธีการตีความในลักษณะของในเชิง production ว่าพอมันเอาเป็นผีมาแบบเนี้ยในแบบตะวันตกเนาะคือแบบไม่ได้ใส่แบบชุดไทยปกติที่ถ้าเป็นผีไทยเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบ ตายชุดไหนอยู่ชุดนั้น นึกออกป่ะตายชุดไหนอยู่ชุดนั้นแล้วก็แบบมันก็จะไม่มีแบบ
อืมอืมอืม
อีกชุดเดิมไม่เปลี่ยนอย่างนี้
อารมณ์ อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจะแบบว่าเป็นเหมือนแบบมาแพ็คใส่สีดำหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะโบอัพเฉพาะแบบว่าตัวเอกเด่นๆให้มันเห็นเป็นสีนั้นนี้นู้นอะไรอย่างเงี้ยประกอบกับกราฟิก คือใช้สีคนละโทนก็คือสีม่วงกับสีเหลืองมันคนละอารมณ์เลยอะแต่ว่ามัน
อืมเป็นสีวรรณะตรงข้ามกัน
มันคนละภพอะมันคือวันนะตรงข้ามมันสีคนละภพคนละชาติกันอะไรเงี้ยเหลืองกับม่วงมันคือตรงข้ามกันจริงจังอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่พอออกมาปุ๊บอะตัวอักษรตัวกราฟิกอะมันดูสนุก
อืม
มันเลยทำให้เรื่องบรรยากาศของผีแบบเนี้ยมันไม่ได้เป็นบรรยากาศของผีแบบมิติลี้ลับ
น่ากลัวอย่างนี้ใช่ไหมอืม
มิติพิศวงแต่มันทำให้รู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีกลิ่นอายของความ วาย มันมีกลิ่นอายละ
ทำไม อืม
เพราะว่าคือด้วยลักษณะคือถ้าเอาตีความจากแค่ตัวอักษรกับสีที่ใช้กับกราฟิกเนี่ยนะพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีความน่ารักมันไม่ได้เหลือความน่ากลัวแต่
ครับ
อืม
ในนั้นน่ะมันจะต้องคือเรื่องราวต่างๆเหล่านี้คือซีรีส์ยังไงก็แล้วแต่มันน่าจะมีจุดหลักใหญ่ใจความอะไรที่ต้องการสื่อสารเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วว่าไอ้แบบเนี้ยคือมองกันง่ายๆมองกันแบบว่าแค่ลาฟลี่เลยคือแบบว่า แป๊บเดียวเราพูดเลยว่าคือสิ่งที่อยากให้สิ่งที่เราได้จากการดูซีรีส์ แบบ trailer เนี่ยแค่ trailer ของซีรีส์เรื่องนี้คืออะไรมันก็คือแบบว่า ถ้าเป็นเราเนี่ยถ้าเจอเรื่องราวเหล่านี้เราจะทำให้ทุกวินาทีที่เรายังมีลมหายใจอยู่เป็นทุกวินาทีที่ดีที่สุด
ค่ะอืม
อืม
แล้วเราก็จะให้ค่ากับทุกลมหายใจที่เหลืออยู่ เพราะว่ามันจะไม่ต้องมานั่งตามหาตอนที่เราหมดลมหายใจแล้วอะ 49 วันนั้นน่ะมันไม่จำเป็นที่เหลืออยู่อีกแล้วนะถูกปะเพราะเขาจริงแล้วมันไม่เหลือแล้วอะ49 วันนะแต่อีซีรีส์เรื่องราวเหล่านี้มันจะกลับมาบอกเราทันทีแหละว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังมีลมหายใจอยู่จงขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วก็เต็มที่ที่สุดกับชีวิตอะไรเงี้ยพี่ว่านะคือความรู้สึกนะดูกันเร็วๆอะไรเงี้ยแล้วก็ในซีรีส์เหล่านี้49 วันนะพี่ไม่รู้ว่าเขาตีความแบบไหนยังไงนะแต่ว่าในตามความเชื่อของไทยก็คือ7วัน7วัน7วัน7วาระหมายถึงของเราก็มี7วันอยู่แล้วเนาะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนาะถูกไหมแต่ให้ครบใน7วาระ
อืม
ครบใน7วาระหมายถึง7รอบ7วัน7รอบมันก็คือ49วัน
อืม
พอมันเป็น49วันปุ๊บเนี่ยคือมันพอรวมกันแล้วเบ็ดเสร็จอะทุกคนลองเป็นเลขฐาน9นะมันจะเหลือแค่4นะ ถูกป่ะ49 49 9บวก4เป็น13 1บวก3เป็น4อย่างเงี้ยคือถ้าสมมติว่าเอาตามความคิดของพี่นะมันจะมีแค่4ของความเป็นจริงของชีวิตอะ ที่สุดแล้วมันก็คือไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีแล้วก็หนีไม่พ้น คือ7 7ได้49แล้ว49เนี่ยก็คือมันเป็นสุดท้ายมันก็คือเลขเนี้ยครับเลขที่แบบว่าเป็นลมหายใจสุดท้ายที่ไม่มีแล้ว ที่จะกลับมาแบบว่าเฮ้ยฉันทำอะไรอยู่ฉันมีความสุขไหมฉันเอาอะไรไปได้หรือเปล่า ไปหมดแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน เราอาจจะไปรอคนอื่นอยู่หรือว่าคนที่ผ่านโลกนี้ไปแล้วเขาจะไปรอเราอยู่ตรงไหนยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเรายังไม่ถึงจุดนั้นเนาะ อะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ซีรีส์จะให้พี่มั่นใจว่า เขาให้เรื่องนี้จริงๆ
แต่พี่ปอนรู้ว่าเป็นตรงไหนพี่เบิร์ดบอกแล้วแต่เด็กๆอ่ะ
ว่า
วิญญาณฉันรอที่ทางช้างเผือก
นั่น
อืม
ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นโกโบริล่ะจริงๆ
<laughs>
ใครช่วยเอากระสุนญี่ปุ่นมาสาดในช่องล่างฉันหน่อย
โกโบริ นี่กระสุนญี่ปุ่นอะไรก็จัดทำมาได้อันนี้เด็ดนี่ฮิโรชิมากับนางาซากิก็เอาอะไรเขาไม่ลงจ้าเอาดีๆ
อืม
นะครับแล้วก็ดูแล้วรู้สึกแบบเรื่องความหวาน ของคู่เนี้ย
เคมีดีเนาะ
เคมีดีเกเข้ากันดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องอ่ะ
อืม น้องนางเอกน่ารักอ่ะ
นางเอกน่ารัก
โอ
ใช้่
นางเอกน่ารักอ่ะแล้วในขณะเดียวกันอ่ะอย่างที่เจมบอกก็คือน้องที่เล่นเป็นตัว
อืม
พระเอกเนาะเราก็จะเคยเห็นมาเรื่องมาจาก
ครับ
ออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งใช่อันนี้ก็เห็นด้วยเนาะแค่แบบว่าสั้นๆทำให้เห็นถึงพัฒนาการของน้องอันนี้ก็
อืม ครับ
ยินดีด้วยแล้วก็หูคุณตีเจ๋ง
เก่งมากเก่งมาก
ทีมดีฮับเฮาส์แล้วกันไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของคุณตีหรือเปล่านะครับแต่ว่าทีมดีฮับเฮาส์เจ๋งจริงนะครับแล้วก็ รอแหละรอติดตามผลงานเลยแหละว่ามัน จะมีมิติอะไรที่เพราะว่า บอกตามตรง จากดีฮับเฮาส์เนี่ย เราคาดหวังนะ
ใช่
จริงเห็น
เราคิดว่า
เรา
ชื่อค่ายแล้ว
คาดหวังได้
คาดหวัง
คาดหวัง
ดีนะอืม
อืม
ใช่แล้วเราก็คาดหวังได้นะเพราะว่าแบบอาจจากทันไทยหนึ่ง
อืม
ไปเจอนับสิบจะจู
อืม
คาดหวังนะ
อืม
เอาดีๆเอาดีๆคาดหวังนะแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยขนาดนับสิบจะจูบอ่ะโอ้โห เรายังคุยกันแบบว่าเลื่อนลั่นสนั่นช่องเนอะป่ะแยก recap อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่อันเนี้ยขออนุญาตไม่แยกนะ <laughs> เพราะไม่รู้
<laughs>
จะได้ทำหรือเปล่าด้วยซ้ำเพราะว่าหูเวลาจะตรงกันนี่ยากมากจริงๆครับช่วงนี้ต้องขออนุญาตจริงๆนะครับทุกคน แต่ใดๆก็แล้วแต่นะครับก็คาดหวังว่าคุณตีและทีมงานจะสละเวลามาพูดคุยกับเรา
เช่นทุกครั้งที่ผ่านมาอืม
จัดตั้งแต่ trailer เลย
ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้นะน้องตีนะถ้าไงขออนุญาตใช้คลิปนี้เป็นเทียบเชิญนะครับของทีม D Hub House นะครับแล้วก็น้องตีด้วยแล้วก็ถ้ามีนักแสดงมาด้วยก็จะขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ครับ ที่สุดเลย
มีคนอื่นจะเพิ่มเติมตรงไหนอะไรยังไงอีกมา ป๊อปจะเติมเพิ่ม
แต่ง
ต้อง
เติมเรื่องแบบว่า
หน้าดีมาก
อะไรนะ
ผีแต่งหน้าดีมาก อัพเลือด
<laughs>
ฉันอายใช่ไหมเออ
เจม <laughs> อะไรเอ่ยใหญ่กว่ากฐิน
เออ ฉันไม่ได้เรียนมหาลัยเดียวกันกับเธอนะ
<laughs>
<laughs>
เอาละครับทุกคนอันนี้ก็สนุกกัน
อย่ามาเลยอีพวกบุรี
ใช่แล้วก็ ทุกคนอย่าลืมนะใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรแบบไหนยังไงอย่างที่พวกเราไม่เห็นเลยไม่ได้มองหรือว่าเรายังไม่ได้พูดเลยก็เอามาคุยกันเรามาบอกกันด้วยเนาะว่าแบบ
ครับ ครับ
จริงๆพวกพี่โง่จริงๆพวกเราอะโง่มาเปิดโลกให้เราบ้างนะครับว่าแบบว่าเฮ้ยพี่ปอนเห็นหรือเปล่าพี่เจมเห็นหรือยังพี่ป๊อปมีอันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมาคุยกันนะมาคุยกันเพราะว่าเราไม่ได้เห็นอะไรหมดหรอก
อืม อืม ใช่ขออย่างเดียวคืออย่าปอยตีชดานะ
เอ้ยขอร้อง
อืม
ขอจริงๆครับทุกคนเพราะว่าพวกเรานะครับขอเป็นช่องที่อยู่ในสุคติภูมิ
ต้องขอร้องล่วงหน้า อืม
เรื่องการดูไปทีละตอน นะ
อืม
ถ้าสมมติว่าทุกคนรู้หรือมีใครที่รู้อยู่แล้วว่าก็เลี้ยงมันเป็นอย่างนี้ไงอย่างโง้นไงอย่างนั้นมาคุยกับเราแต่อย่าเอาเรื่องนี้มาคุยนะ
อืม
นะจ๊ะอย่าเอามาบอกเรื่องนี้มาคุยกับเราได้แบบพี่ หนูนะมันไส้มันเคี้ยวกัดปากไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยจะขอบคุณมากแต่ถ้าพี่รู้ไหมว่าเขาจะอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ก็ตีนะเอาจริงๆตี
อืม ครับ อืม
เพราะอันนี้มันมาจากนิยายเนอะใช่ไหม
ใช่ใช่
คิดว่าอืม
อืม
ใช่
เนี่ยเขาแบบหลายๆคนอาจจะไม่ตั้งใจ spoil แต่อาจจะแบบแต่ในนิยายมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็จะแบบ
ครับรบกวนหน่อยนะทุกคน
อืม
กลายเป็น
ต้องขออนุญาตจริงๆ
รู้แนวไปละอืม
ถูกถูกถูกเราเป็น
ต้องขออนุญาตจริงๆนะครับทุกคนนะขอพวกเรา
กลายว่าถ้าเกิดพอรู้ไปก่อนปุ๊บเนี่ยกลายว่าเราจะดูมันไม่สนุกเนาะมันรู้ไปก่อนล่วงหน้าแล้วว่า
ใช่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 
อืม
เดี๋ยวก่อนพูดแบบจะทำมาเรื่อง
เนาะขอนิดนึง
เหมือนนะเหมือนมี commitment ทำเบา
ต่อให้ เราไม่ได้ทำ react เราก็ดูอยู่ดีอะ
อืม
ๆใช่
นึกออกไหมคือถ้าเรื่องมาขนาดนี้แต่ว่าไม่แน่จริงๆครับคือถ้าสมมติ time slot มันโอเคก็อาจจะหยิบมาแบบอาจจะแบบไม่ได้ทำทุกตอนอาจจะ1รวม3อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าไปอันนี้ไม่รู้จริงว่าจะสามารถได้แค่ไหนแบบไหนยังไง
ไม่ก็ไปเริ่ม EP กลางๆแล้วที่ผีไม่มีแล้วอ่ะ
<laughs>
จะให้ป๊อปดูเมคอัพไง
<laughs> ฉันละเบื่อนางคนนี้จริงๆอืม
เอาล่ะครับทุกคนน่ารักมากวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่สละเวลามาดูกันกับพวกเรานะครับขอบคุณที่ฮับเฮาส์นะครับบริษัทบีทุกวันนะครับแล้วก็ทุกส่วน
<laughs>
ต้องแบบทุกคนนี่เนาะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมกับผีในห้องนะครับรวมถึงช่อง3นะครับทุกคนอย่าลืมนะออนวันที่19มกราคมนี้แล้วนะจ๊ะ
ครับ ครับ
5ทุ่มตรงนะครับเริ่มตอนแรกนะครับ19มกราคม5ทุ่มตรง เดี๋ยวเราไปตามกันว่าผลงานจะเป็นแบบไหนยังไงแต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็รวมถึงทุกการสนับสนุนที่มีให้กับพวกเรามาโดยตลอดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงขอบคุณนะคร
ขอับคุณมากนะคะที่สนับสนุน
บ การซื้อของ Shopee นะครับผ่านลิงก์ของพวกเราในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นYouTube Channel Twitter IG แล้วก็ Facebook พวกเราก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยนะครับการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์กดรู้ก่อนแล้วก็รวมถึงการพูดชื่อพวกเราในทุกช่องทางอันนี้ต้องขอบคุณด้วยจริงๆนะจ๊ะเอาละครับวันนี้พวกเรา3คนนะครับกับ4สหายเหมือนเดิมเนาะซาลาน Happy Health Hub Into Acting แล้วก็ไมชิก็คงต้องลากันไปก่อนนะจ๊ะเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็น Special Edition ของเรื่องอะไรแบบไหนยังไงอีกหรือเปล่าหรือจะมีอะไรมาแนะนำพี่ๆทำอันนี้เซ่ ก็ว่ากันมาแต่วันนี้เราไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ